ว้าย
อ้าว Oh my god อันนี้อะไรอ่ะได้ใช่ไหม
อันนี้อะไรอ่ะ อุ้ยนั่นไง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 ใครอ่ะเธอเป็นใคร
แล้วทำไม
อุ้ย
โอ้ my god อะไรอ่ะแจ็กกี้เนี่ย
ฉันก็ไม่รู้
หุยเจ้าหญิงเอเรียล
โอ้ยสวยจังเลยอ่ะเอ้ยนี่พวก
โอ้ย คือถอนพริกตอนที่แบบ
คน
เด็กเขามา
แล้วก็แบบเด็กคือหน้าเหวอมาก นี่ ฉันเป็นเด็กฉันก็ตกใจ
เฮ้ยอะไรอ่ะเนี่ยเฮ้ย
อุ้ย อุ้ย
ฉันนึกว่าแอปเปิ้ลอ่ะแต่มันเป็นลูกโป่งน้ำหรือเปล่า Oh my god อันนี้อะไรอ่ะเขาโดน
อันนี้อะไรอ่ะ น่ากลัวจังเลยอ่ะ
ATM ดูดเข้าไปเหรอ
ฉันว่า
เอ้า
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย อ๋ออันนี้เป็นเมคอัพทำให้ดูน่ากลัวไงเธอน่ากลัวมากเลยอ่ะเป็นคนสองหน้าอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยน่ากลัว อะไรอ่ะ
นกสองหัว
มันคืออะไรอ่ะแจ็คกี้
มันต้องมีอะไร
เฮ้ยดูอีกทีนึงนะคะเจอแบบเนี้ยใครจะไม่ผวามั่งอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ยแจ็คกี้
น่ากลัว มันเริ่มน่ากลัวมาอีกแล้วล่ะ
เอ้ยอันนี้แบบอะไรอ่ะ
อุ้ย
ทำไมแบบ
มันหัวมันพองฟูแล้วก็เดินแบบผู้หญิง
เฮ้ย แต่ผอมๆอ่ะแล้วมันจะลอยขึ้นไปได้ใช่ไหม
เอ้ ย
ได้ใช่ไหม โอ้ my god
โอ้
โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
อุ้ย อันนี้สวยอ่ะ
แต่นี่มันเป็นแค่เมกา
ใช่อ้าย
เฮ้ยเอ้า ลูกหมาเข้าไปอยู่ในฟักทอง
น้องหมา น่ารักเชียว
เฮ้ยน่ารัก อ่ะอันนี้อะไรอ่ะเดี๋ยว
อันนี้แก อะไรอ่ะ
แล้วทำไมต้องห้อยดักเทปตรงประตูเดี๋ยวนะ
เปิดประตูออกมาถึงตึก
เรามาดู
<laughs> จะมาต้องกับ
ตึงตัก
นี่น่ากลัวมากเลยอ่ะ
คือแบบเข้ามาในบ้านโดยไม่รู้ตัวแล้วมันก็จะเกิดแบบนี้เฮ้ยแต่มันเป็นวิธีแกล้งที่ดี
อุ้ย
อะไรอ่ะ
ตักน้ำนั่นไง
โอเคดูชัดๆอีกทีหนึ่งนะคะ
ชิบ
Oh my god
เฮ้ยทำได้ยังไงอ่ะ อันนี้เป็นการ
แกล้งแบบ TikTok ไง
หุย
แล้วก็อันเนี้ยเป็นน้ำนมใช่ไหมหรือว่าน้ำตาลทรายอ่ะ
น้ำ นั่นสิเหมือน
Run.
แล้วไอ้นะก็ไม่รู้ตัวโอเค
เป็นข้าวสารอะไรอย่างงี้ป่ะ
อ้าว
หายไปไหน เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยแมงมุมแมงมุม
แมงมุมแมงมุม
เฮ้
อุ้ย
ย
มันเป็นรังเลยอ่ะ
เอ้ยขนลุกอุ้ย
ขยะแขยงอ่ะเฮ้ย
อันนั้นแม่ของแมงมุมอ่ะแมงมุม
อะไรนะแมงมุมยักษ์นี่เขาเรียกชินชิล่าเหรอหรือว่าอะไรนะ
แมงมุม อควารันกูล่าหรือเปล่า
แบบ ไม่รู้
พันยักษ์นะ
แต่
ที่ถ้าเธอคิดดูถ้ามันไต่ขึ้นบนหน้าขึ้นแบบอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว ฉันไม่เอาเลยแหละแล้วมันจะเกาะแบบแน่นด้วยนะมันมีขนอะแบบ
มัน ยุบยับยุบยับอีน่ากลัว
อะไรอะปลาหมึกอะ
เออ แล้วเธอฉันขนลุกอ่ะไม่เอาอ่ะ เฮ้ยมีฟันด้วย เฮ้ยฉันว่ามันเป็นสัตว์ประหลาดอะไรบางอย่างแน่นอนเลยอ่ะ
โอ้ my god เธอแต่มันเหมือนคน เลยนะเอ้า
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
Check the mic and make sure it sound right, boy.
มนุษย์ เหล็กไหลเอ้า
อุ้ย
แต่ฉันว่าอนิเมะ
อ๋อ
มันเหมือนกับพวก อันเนี้ย
เนี่ยเป็น
โอ้แต่มันก็เท่ดีนะ
ฉันเออเขาทำได้ยังไงอ่ะ
ดูดิ สุดยอดอ่ะ
เนี่ยสุดท้ายก็เป็นเหมือนเดิม
เฮ้ยออกทุบ
อันนี้เป็น
ตอกตะปูใส่หินไง
ไฮติงติงอยากอยากติงติงอยากโอ้
หยอก ใส่
ว้าว
โอ้ my god
โอ้ เธอ
อันนี้มันชุกอะไรนะเหรอชุกอะไรนะชุกอะไรนะ
ใช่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 
หุย
งบ
ใครที่เป็นทาสของชูการ์ไรเดอร์ต้องกดไลค์ในคลิปนี้ด้วยนะคะ
อุ้ย อุ้ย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  กระรอกบิน ฉันเรียกว่ามันกระรอกบินน่ะดูสิ
หุยฉันถือว่านกบินอย่างเดียว
<laughs> กระรอกก็บินได้อืมดูสิแต่น่ารักมากเลยอ่ะ
หุยแต่มันน่ารักอ่ะมันน่ารักกว่าเธอกับฉัน
โอ้ ใช
<laughs> หุย่ทาสแบบคนที่เลี้ยงสัตว์นะต้องกดไลค์
อุ้ย นางเงือกอุ้ยสวยจังเลยอ่ะ
เออแล้วเขาแบบ อันนี้เป็นคนนี่
โอ้ ใช่
แต่ทำไมเขากั้นหายใจในน้ำได้นานขนาดนี้แล้วสวยด้วยนะ
นาน นานมาก
แล้วอันนี้ผู้ชายเดินย่องย่องเฮ้ยถุงอะไรอ่ะ
ใคร อ๋อ
อันนี้ไง ที่พวกสังเกตเขาบอกว่าชิปโป้อะใช่ไหมที่แบบว่าคือแบบไอพวกแก่เวลามันไปมันก็จะตามคนไงคือเขาไม่ใช้สมองของตัวเองหรือเปล่า
เออคืออะไรอ่ะ
อะไรอะ
หลับหลับแล้วคือใส่แว่นแล้วก็
หลับแต่ตาเฮ้ยไม่ใช่ใส่แว่นก็นี่มันเป็นเมคอัพ
เป็น makeup แต่หลับอยู่แล้วเมื่อกี้เขาก็
ใช่ <laughs> เฮ้ยวิธีนี้ใช้ได้ดีเลยนะเวลาอยู่ในห้องเรียน
แบบ ซ้อนสามชั้นเลยอะใส่แว่นแล้วก็หลับตาแล้วก็
ถูกต้อง
makeup อีกทีหนึ่งปังมาก
เฮ้ย
ฉันว่าอันนี้มันต้องแบบเป็นอะไรที่
กาแฟ
ดูแล้วต้อง
เฮ้ย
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 ฉันเคยเห็นแต่แบบฉันเคยเห็นแบบแต่
magic
Dairy Queen อะที่เขาบอกว่าความไม่หกความไม่หกอะแต่อันนี้น้ำอะแล้วไง
อ๋อ แต่อันเนี้ย กาแฟ แล้วก็หาย
แล้วหายไปเลย
เธอ
เอ้า
หายไปได้ยังไง
มันคงจะใช้มือดูดอะไรอะ
อุ๊ยอะไรอ่ะ
ดูอะไรอะ
อุ้ยมีตาเฮ้ยเหมือนมีคนอยู่ข้างในอ่ะเป็นลูกตาน่ะเธอ
ไม่อะ ฉันว่าไม่ใช่คนอะมันดูแปลกๆยังไงก็ไม่รู้อะ
ใครจะไปอยู่ในรูอ่ะ
ขนลุกอะ โอเคเขาบอกว่าอันนี้น่ากลัวมากเลยนะห้ามดูคนเดียวตอนกลางคืน
เออ อุ้ย
เฮ้ย ผู้หญิงคนนั้นนอนอยู่แล้วไอ้ตรงกระจกนั้นอะ
ฉันว่า มัน เหมือนมีขาป่ะนั่นเป็นขาใช่ไหม
ฉันว่าเป็นภาพวาด
แต่ภาพวาดทำไมมันทะลุออกมาขนาดนั้นนะเธอ
ก็ 3D ไง
อุ๊ยฉันชอบแตงโมอ่ะแตงโมแตงโมแตงโมอุ้ยสวยจังเลย
แตงโมแตงโมเอ้ย เดี๋ยวเอ้า
เฮ้ย
ก็ผู้หญิงคนนั้นเอาไปครึ่งนึงแล้วมันจะออกมาได้ไงอะ
เนี่ย
แล้วก็ไม่มีใครอยู่ข้างล่างด้วย
ปุ๊บ วาง หมุนหมุนหมุน
หมุนหมุนหมุนแล้วก็ดึงอ้าว
ดึง ว้าย
อะไรอะ
เฮ้ยเฮ้
อ้าย
ย
ตุ๊กตาผีเข้าสิงเอ้า
เฮ้ ย
หุยเธอเขาเมคอัพเพราะว่าอันนี้ร้านเนี้ยเป็นร้านขายแบบพวกอันนี้ไง
แต่ หน้ากงหน้ากากอะไรข้างหลังใช่ไหิมแต่แบบนี้ฉันก็ไม่เอาฉันก็กลัวเหมือนกันน่ะ
ดูด
อุ้ยอันนี้นักโทษ
เดี๋ยวนะอันนี้เขาหนีนักโทษหนีออกจากคุก
หนีออกจากคุกเป็นยังไง
แล้วไงล่ะโดนจับได้
เฮ้ย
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 แล้วไอ้เงามัน เอ้า
เฮ้ย ทำได้ยังไงอ่ะ
ดูนะมันเป็นเงาอะแล้วก็แบบช่วยเหลือตัวเองอะ
ใช่เขาเก่งมากเลยเอ้ย
Amazing อะ
มาน้ำ
เฮ้ย ขึ้นบนน้ำก็ได้เหรอ
มาน้ำไงมาน้ำ
Oh my god
ฮีกอบกอบฮีกอบกอบฮีกอบกอบฮีฮีกอบกอบ
อะไรนะ
ฮี
อะไรอะไรกรอบกรอบ
ฮีฮี เฮ้ย
ดูภาพนะสิอันนี้มันจะต้องเป็นภาพที่แบบว่ากดติดชัตเตอร์แน่ๆชัตเตอร์กดติดวิญญาณ
ใช่หลอนกดติดวิญญาณน่ะเฮ้ย
เฮ้ย
ทำไม
แล้วมันภาพถ่ายเอ้ยดูมือนะดิ ฉันว่ามันต้องเป็นมนุษย์ที่แบบว่า
เป็นแบบอะมนุษย์อะไรอย่างเงี้ย
มีความสามารถพิเศษอ่ะใช่แล้วกล้องมันจับได้อ่ะ
เธอเล็บยาวมาก เล็บยาวมาก
เฮ้ยดูดิ
อันนี้ เดินออกไปข้างนอกป่าจะเดินทำไมตรงนั้นล่ะ
แล้วจอดรถข้างทางมันต้องเป็นอะไรที่สยิวสยิวเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
หลังต้นไม้
เดี๋ยว
เฮ้ย แล้วก็เข้าไปในป่าลึก
ฉันเห็นว่ามีอะไรอยู่หลังต้นไม้
ใช่
ใช่ไหมใช่ไหม
เงาดำๆแบบ
ตะคุ่มตะเฮ้ยนั่นไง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  ใครอะใครอะเธอเป็นใคร
แล้วทำไม แต่งตัวแบบคลุมดำแบบ ดำไปหมดเลยอะชิคกี้
ฉันว่านะ เขาต้องมาปิกนิกในป่า
ใครจะมาปิกนิก นั่นไงนั่นไงเฮ้ยฉันว่าแล้วมันต้องไม่มีอะไรแบบเนี้ยเฮ้ยขนลุก
โอ๊ย ใจหายใจคว่ำ
แล้ว อันนี้คือแบบเฮ้ยความสามารถพิเศษอะเนี่ย
นี่ฉันก็ทำโอ๊ย
ไอ้ยะ
อุ้ยอุ้ย
อันนี้ไม่ใช่เมคอัพใช่ไหม
ไม่อันนี้
แต่ทำไมแบบเข้าไปในตาแล้วตามันไม่บอดหรอแบบปึ๊บ
นั่นละสิ
ปึ๊บ เฮ้
อุ้ยมีแค่แมงมุมก็น่ากลัวแล้วอ่ะอันนี้แบบ
ย เข้าไปทิ่มลูกตาด้วยอ่ะ
นี่
โอเคนี่ผู้ชายหล่อมาก
ผู้ชายหล่อมากเหรอ
เฮ้ย โอ้ย
เอ้ยตัวอะไรอ่ะ
ในจอ
ว้าย
เพื่อนเขาแกล้งหรือเปล่า
เอาอีกทีหนึ่งตกใจมาก
เฮ้ยดูนะ
ตกใจมาก
ดูอีกทีนึงดูอีกที
อ๋อ
Oh my god แต่มันเป็นอะไรที่แบบรวดเร็วอ่ะแล้วแบบมันก็เลยทำให้เราตกใจใช่ยิ่งหยุดเอ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ย เนี่ย น่ากลัว ตกใจอ่ะ
หกไฟ
เตะหลอดไฟแตก
คือมันเป็นความผิดพลาดที่เขาเจ้าตัวแบบไม่ได้ตั้งใจเลยนะโอ้
เนี่ย ไป
ยอันนี้เหมือนไทดัสเลยอ่ะ
อันนี้เด็กน้อยติดอยู่ในโคลนโอ้โห
กำลังติดโคลน หล่มเลยอ่ะดูดิ
อีกคนหนึ่งหน้าจิ้มคน
ดูดิ คือไม่รู้จะช่วยคนไหนก่อนแต่มันเป็นความน่ารักที่แบบอันนี้มากเลยนะ
ตลกอ่ะ
เอ้ยดูอะไรอ่ะอันนี้ไม่ใช่เอ้ยอะไร
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
อ่ะเนี่ยอ้าว
เอ้ ย
ขนลุก นั่นไม่ใช่คนอ่ะมันดูแปลกๆยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
อุ้ยแต่คลิปเนี้ย
โอ้ยสุดยอดฉันขานตกใจแบบมีความน่ารักปะปนกันเลยอ่ะ
ทำเอาฉันตกใจ ฉันกรี๊ดหลายรอบมากเลยอ่ะ